ก่อนเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยคือเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับว่าเราเนี่ยเก่งหรือหลงไหลในเรื่องใด ต้องรู้จักลูกค้านะครับ รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใครต้องการอะไร นอกจากนี้ยังต้องรู้จักตลาดนะครับว่าภาพรวมเนี่ยยังคงเติบโตหรือไม่ สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับ และสุดท้ายเนี่ยต้องรู้จักนะครับแหล่งเงินทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินของเราเอง เงินกู้ หรือเงินสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่พร้อมนะครับช่วยเราลงทุน เช่นบริษัทเงินลงทุน และหน่วยงานภาครัฐที่สนับสนุนเจ้าของกิจการหน้าใหม่แบบเราเนี่ยนะครับ 6 ขั้นตอนนะครับวางแผนสร้างธุรกิจในฝันนะครับ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 เลย ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ไม่เพ้อฝันจนเกินไป ขั้นตอนที่2นะครับวางแผนและจัดทำกลยุทธ์นะครับการดำเนินงาน ขั้นตอนที่3นะครับเพิ่มพูนความรู้ในด้านต่างๆ ทั้งการตลาด การเงิน การบริหารคนนะครับไปจนถึง supply chain เลยขั้นตอนที่ 4 เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับสำหรับความสำเร็จและความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขั้นตอนที่5นะครับลงมือทำตามแผนที่เราวางไว้ โดยยึดหลักในการบริหารงาน บริหารเงิน บริหารคนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และขั้นตอนที่6นะครับทบทวนอย่างต่อเนื่อง ติดตามสภาพแวดล้อมของธุรกิจเราเนี่ยและผลดำเนินงานด้านต่างๆ เพื่อทบทวนแก้ไขและพัฒนาต่อยอดให้ธุรกิจมีการเติบโตและสามารถดำเนินกิจการได้อย่างราบรื่นด้วยความมั่นใจนั่นเอง ผมบอสรัตพลนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึง แนวทางของการเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งผมก็อยากเป็นเจ้าของกิจการก็เลยได้ไปหาข้อมูลนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นการมาหาความรู้ข้อมูลนะครับ เตรียมตัวไว้ในช่วงที่เราเนี่ย ยังไม่ได้เริ่มกิจการ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาวุธติดมือ เพื่อเตรียมตัวก่อนเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบไม่มากก็น้อยนะครับ และวันนี้นะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ แต่ ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่ากิจการหรือธุรกิจเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คงหนีไม่พ้นความเสี่ยง นะครับ ที่นะครับเจ้าของทุกคนเลยต้องแบกรับหรือต้องพบเจออย่างแน่นอนเลย เพราะความฝันที่ยิ่งใหญ่เนี่ยย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งไม่แพ้กันเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมความพร้อมในการวิ่งตามความฝันสู่การเป็นเจ้าของกิจการไปด้วยกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคิดทำธุรกิจเนี่ยคือต้องรู้จักอะไรบ้าง นะครับ อันดับแรกเลย คือเราต้องรู้จักตัวเองนะครับ การทำธุรกิจนั้นไม่มีสูตรสำเร็จ แต่ละคนเนี่ยมีความชอบ มีทักษะและความเชี่ยวชาญที่ต่างกัน เราต้องสังเกตตัวตนของเรานะครับว่า หากเรามีความหลงใหลในเรื่องใดเนี่ยก็จะมีความกระตือรือร้นนะครับอยากศึกษาและลงมือทำตลอดเวลาอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยอะยิ่งเรามองเห็นตัวตนของเราเองชัดเจนเท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งมีความมุ่งมั่นในการสร้างธุรกิจมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเราต้องรู้จักตัวเองก่อนถัดมานะครับ รู้จักลูกค้านะครับกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครต้องการอะไร เราสามารถช่วยให้ชีวิตพวกเขาเนี่ย ง่ายขึ้นได้อย่างไรเราต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ด้วยการทำความเข้าใจชีวิตและความต้องการของลูกค้าแม้กระทั่งชีวิตลูกค้าแล้วก็ความต้องการของลูกค้าคือเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับเพื่อเสนอสิ่งที่ตอบโจทย์ พวกเขาได้มากที่สุดถัดมา รู้จักตลาด นะครับก่อนเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับสิ่งที่เราควรคำนึงถึงเสมอเลยนะครับคือ สถานการณ์ตลาดนะครับสิ่งที่เราฝันอยากจะทำนั้นมีใครทำอยู่แล้วบ้างพวกเขามีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรนะครับเราจะมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของตลาดได้แค่ไหนธุรกิจอยู่ใน Life Cycle ช่วงไหนภาพรวมยังคงเติบโตหรือไม่สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรเราต้องเตรียมพร้อมเพิ่มเติมเรื่องอะไร อันนี้คือเรื่องของตลาดนะคือเราต้องรู้จักตลาดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสุดท้ายนะครับรู้จักแหล่งเงินทุนแม้ว่าเราเนี่ยจะฝันใหญ่แต่เพื่อความปลอดภัยเราควรเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับใช้เงินทุนไม่มากแล้วค่อยขยับขยายเมื่อเห็นแววว่าจะรุ่งโดยควรเริ่มต้นจากเงินกู้ก่อนมากกว่าเงินกู้นะครับเพราะดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มเดินตั้งแต่วันแรกเลยที่เรากู้นะครับแต่มีโอกาสน้อยมากนะครับที่ธุรกิจของเราเนี่ย จะทำกำไรตั้งแต่วันแรกได้ถ้าเราสำรวจเงินทุนในกระเป๋าของเราแล้วนะครับคิดว่ายังน้อยนิดเกินไปเนี่ยที่จะเริ่มต้นก็อย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะถ้ามุ่งมั่นที่จะเป็นเจ้าของกิจการให้ได้แล้วแล้วก็เราเนี่ยต้องสู้ไม่ถอยนะครับในเมื่อทุนเราน้อยนะครับก็ต้องมองหาผู้ร่วมทุนซึ่งอาจเป็นคนที่มีความฝันเหมือนเราคนที่อยากให้ฝันเราเป็นจริงหรือคนที่เชื่อมั่นในความฝันของเราเนี่ยยิ่งธุรกิจที่มีไอเดียดีนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ก็จะมีคนใจดีนะครับพร้อมช่วยเราลงทุนเช่นบริษัทเงินร่วมลงทุนนะครับและหน่วยงานภาครัฐที่สนับสนุนเจ้าของกิจการใหม่แบบเราเนี่ยใครที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย ก็จะมีในส่วนนี้อยู่นะครับแต่ก็ต้องมีแผนธุรกิจย้ำนะว่ามีแผนธุรกิจที่ชัดเจน เป็นไปได้ และน่าลงทุนด้วยเช่นกัน นะ สำคัญนะครับ และอันนี้ก็คือรู้จักแหล่งเงินทุนนั่นเอง เราต้องรู้จักก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มคิดทำธุรกิจก็คือจะเป็นรู้จักอะไรบ้าง ก็คือรู้จักตัวเอง รู้จักลูกค้า รู้จักตลาด และรู้จักแหล่งเงินทุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ 6 ขั้นตอนวางแผนสร้างธุรกิจในฝันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลย ตั้งเป้ามุ่งสู่จุดหมายนะครับ เมื่อเรามองเห็นโอกาสก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับการตั้งเป้าหมาย ซึ่งต้องชัดเจนนะ ไม่เพ้อฝันเกินไป แต่ก็ไม่เล็กจนเกินไปด้วย รวมทั้งต้องสามารถวัดผลและติดตามได้ในระยะเวลาที่เรากำหนด หากเป้าหมายของเราชัดนะครับ ทิศทางในการเดินทางของเราก็จะยิ่ง ชัดเจนขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้ขั้นตอนที่1นะครับ ตั้งเป้ามุ่งสู่จุดหมาย ขั้นตอนที่2นะครับ วางแผนเส้นทางธุรกิจอย่างชาญฉลาดนะครับ เมื่อได้จุดหมายที่ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ก็จัดทำกลยุทธ์การดำเนินงาน เพื่อกำหนดแผนงานที่จับต้องได้และชัดเจนตามกรอบเวลาที่วางไว้นะครับ โดยอาจลองแบ่งเป้าหมายออกเป็นข้อๆ และนึกถึงสิ่งที่ต้องทำนะครับ เพื่อไปให้ถึงเป้าเหล่านั้น นะครับ โดยเรื่องสำคัญที่ต้องรู้ก็คือเรื่องบัญชีการเงิน เราต้องรู้ว่ากิจการของเราเนี่ย จะมีรายได้จากช่องทางไหนบ้าง มีต้นทุนทางตรงและทางอ้อมอย่างไรนะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หากเรามีแผนงานที่เฉียบคมแล้วนะครับ ก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยลงมือทำได้อย่างมั่นใจนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่2นะครับ วางแผนเส้นทางธุรกิจอย่างชาญฉลาดนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เพิ่มพูนความรู้ให้เต็มที่ ก่อนที่เราจะออกเดินทางตามความฝันเนี่ยนะครับ เราต้องเตรียมอาวุธให้ครบมือก่อน ไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้ทางด้านการตลาดนะครับ การเงิน การบริหารคนนะครับ supply chain เนี่ยเป็นต้นนะครับ โดยเรียนรู้ได้จากในหนังสือและอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งมีกรณีศึกษามากมาย หรือจะเดินออกไปสังเกตสิ่งรอบตัวของเรา หรือลองตั้งคำถามนะครับ หาคำตอบและมองหาโอกาสในการต่อยอดจากสิ่งเหล่านั้นก็ได้ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่3นะครับ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนั่นคือเพิ่มพูนความรู้ให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่4นะครับ เตรียมตัวเตรียมใจของเราเนี่ยให้พร้อม เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เราต้องหมั่นทบทวนตัวเองนะครับ เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะโลกแห่งธุรกิจของจริงเนี่ยอาจไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราเห็นจากคนที่ประสบความสำเร็จ เห็นว่าเขาประสบความสำเร็จแล้ว มันน่าจะง่ายนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ เราต้องเตือนใจตัวเองตลอดนะครับว่าเราอาจจะสะดุดล้มได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะการทำธุรกิจก็คือการเผชิญความเสี่ยง ขีดเส้นใต้เลยนะคือความเสี่ยงเนี่ยเมื่อตัวเราพร้อมเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะได้ลงสนามของจริงแล้วนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนที่4นะครับก็คือเตรียมตัวเตรียมใจของเราเนี่ยให้พร้อมนะครับต่อมาขั้นตอนที่5นะครับก็คือเดินทางสู่ความฝันนะครับในการลงมือทำจริงไม่มีคัมภีร์อะไรที่จะการันตีได้ว่าทำตามแล้วจะสำเร็จนะครับหลักการบริหารของเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จแทบทุกคนยึดถือปฏิบัตินี้เลยก็คือ การบริหาร3สิ่งนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดคืออะไรบ้าง ได้แก่ บริหารงานนะครับ บริหารเงินและก็บริหารคน นะครับซึ่งก็จะแตกต่างไปตามสไตล์นะครับของแต่ละคน เราเองก็ต้องหาสไตล์ของตัวเองให้เจอด้วยอันนี้ก็คือขั้นตอนที่5นะครับเดินทางสู่ความฝัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่6นะครับทบทวนตรวจตราอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดเวลานะครับที่เราออกเดินทางเนี่ยต้องไม่ลืมย้อนกลับมาดู ผลของสิ่งที่เราเนี่ยได้ลงมือทำหรือตัดสินใจไปนะครับเราต้องรู้เท่าทันสถานการณ์ของโลกของเทรนด์เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงนะครับคอยติดตามสภาพแวดล้อมของธุรกิจและผลดำเนินงานด้านต่างๆนะครับเพื่อทบทวนแก้ไขหรือพัฒนาต่อยอดให้ธุรกิจของเราเนี่ยมีการเติบโตและสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นด้วยความมั่นใจนั่นเอง นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็น6ขั้นตอนนะครับวางแผนสร้างธุรกิจในฝันนะแน่นอนนะครับว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับคุณสมบัติหลักของผู้ที่สามารถริเริ่มกิจการของตัวเองเนี่ยย้ำเลยตรงนี้นะครับคือความกล้าที่จะเผชิญกับความเสี่ยง ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบนะครับซึ่งก็ลดความเสี่ยงลงได้นะครับด้วยการติดอาวุธตัวเราเอง ให้พร้อมและวางแผนให้ชัดนะครับถึงตอนนี้แล้วนะครับลองถามตัวเองอีกครั้งดูนะครับว่า พร้อมไหมพร้อมที่จะออกเดินทางสู่ความฝันที่เราเนี่ยตั้งไว้หรือยังเมื่อเรามีความคิดที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องมีคำถามอยู่ในใจของเราก็คือต้องเริ่มต้นยังไง นะครับหรือถ้าใครฟังดูแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหรือถ้าใครคิดว่าอยากทำธุรกิจแล้วเราไม่มีใครให้พูดคุยในทางด้านนี้ได้เลยเนี่ยเราจะมองหาคนที่คิดอยากจะทำธุรกิจแบบเราได้จากที่ไหนบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมบอสรัฐพลนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ